เวลาที่เราอยากจะบอกว่าเราให้คนอื่นมาทำสิ่งนี้ให้นะคะ มันจะมี pattern ในภาษาอังกฤษนะคะ ที่จำง่ายๆ สาม คำค่ะ Have something done, or you can say get something done. For example, I had the roof repaired yesterday. So it means that you arranged for someone to help you repairing the roof. เห็นไหมคะ โครงสร้างนี้นะคะ จะหมายถึงว่าเราเนี่ยให้คนอื่นมาทำให้ แต่เราไม่ได้ระบุหรอกว่าเป็นใครนะคะ แล้วเราสังเกตกริยานะคะ เราจะบอกเป็นอดีตก็ได้ เราบอกว่า had and then something ก็คือสิ่งของที่เราจะใส่คำศัพท์ลงไปนะคะ the roof แล้วก็ done กริยาช่อง สาม นั่นเองนะคะ the past participle repaired นะคะ แทนที่ลงไป สาม คำนี้ให้ครบ ก็ได้ pattern ของการบอกให้ใครมาทำอะไรให้ หรือว่าขอให้ใครมาทำอะไรให้นะคะ Or you can say I got the roof repaired yesterday. อืมเหมือนกันเลย ใช้ have หรือใช้ get แล้วก็ผันนะคะ had or got. Next sentence, we had the house painted. We got the house painted. แสดงว่าเราทาสีเองไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ พอเห็นโครงสร้างนี้ปุ๊บ เราไม่ได้ทาค่ะ เราขอให้คนอื่นมาทาให้นะคะ And the same way when you talk about having your hair cut. So for example, your friend is calling you in the middle of the session, you know, so you're saying I'm having my hair cut right now. ก็คือหมายความว่าอะไร เรากำลังให้ใครบางคนเนี่ยตัดผมให้เราอยู่ เราไม่ได้ตัดเองนะคะ เพราะว่าใช้คำว่า have my hair cut cut ในที่นี้แม้ว่ามันจะ cut หน้าตาเหมือนช่องหนึ่งกับช่องสองเลย แต่มันคือช่องสามนะคะ เออ ดังนั้นโครงสร้างเหมือนเดิมนะคะ have something done แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น tense I'm having my hair cut เห็นไหมโครงสร้าง สาม ตัวเหมือนเดิมนะคะ Or you should have your coat cleaned. You should have your coat cleaned. เห็นไหมคะว่ากีใช้ modal verb ได้ด้วย ใช้ should แล้วก็ยังคงมี have เหมือนเดิมนะคะ จะใช้ get ก็ได้ You should get your coat cleaned นะกริยาจะต้องเป็นช่อง สาม เหมือนเดิมตัวที่อยู่ข้างหลัง something หรือว่าข้างหลังคำว่า your coat นั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำเป็นคำถาม สมมุติว่าเราจะถามว่าเอ้ยเฮ้ยม่านสวยอ่ะ เออ นี่เธอแบบทำเองหรือว่าไปสั่งทำให้เขามาทำให้แอบ You can say, did you have your curtains made? Did you have your curtains made? นะคะ ดูดีๆนะ have your curtains ก็คือ something แล้วก็ made ก็คือกริยาช่อง สามนะคะ แต่ทำไมถามเป็น did น่ะ เพราะว่ามันเป็นอดีตไปแล้วที่เขาไปให้คนอื่นมาทำให้อะค่ะ เราก็ใช้ did นะคะเพื่อเป็นอดีตนะคะ แล้ว have เนี่ยก็กลับมาเป็น base form เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าแน่นอนเจ้าของบ้านก็จะบอกว่า yes, I had My curtains made เห็นไหมคะ had กริยาช่องสองนั่นเอง And the last example for this pattern is, are you having the document translated? Are you having the document translated? นะคะ having เหมือนเดิมผันไปเป็น tense ไหนก็ได้ ตัวกริยา have เนี่ยนะคะ แล้วก็ the document คำนามเนาะสิ่งที่เราให้คนอื่นทำให้นะคะ แล้วก็ translated กริยาช่อง สาม นั่นเองค่ะนะใครอยากจะทดสอบอ๋อแต่งประโยคมาเลย คุณจะใช้ have something done or get something done, that's fine จะใช้ tense ไหนก็ได้นะคะ จะทำเป็น modal verb ก็ได้ ถ้าใครอยากจะดูตัวอย่างอีกรอบนึง รีกลับไปดู แล้วก็ลองแต่งประโยคด้วยตัวเองสิว่าคุณให้ใครทำอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ And that's it for this video. I will see you again next time. Bye.